สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel เก้าของเก้าค่ะ วันนี้เรามาทำซาลาเปาไส้ถั่วดำทานกันค่ะ เรามาเริ่มต้นทำไส้ถั่วดำกวนกันก่อนนะคะ แนะนำให้ทำไส้ถั่วดำกวนล่วงหน้าหนึ่งวันค่ะ เพราะใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะ จะช่วยให้บริหารจัดการเวลาได้ง่ายขึ้น วันนี้เราใช้ถั่วดำน้ำหนัก ห้าร้อย กรัมค่ะ หากใครจะกวนไส้ถั่วดำเพื่อทำซาลาเปาเพียงแค่ สามสิบเอ็ด ลูก ให้หารสูตรลงครึ่งหนึ่งนะคะ รายละเอียดสูตรไส้ถั่วดำกวนอยู่ด้านล่างวิดีโอนี้ค่ะ ให้นำไปล้างน้ำทำความสะอาดสัก สามถึงสี่ ครั้งนะคะ หลังจากนั้นให้แช่น้ำหนึ่งคืนค่ะ เพื่อให้เปลือกอ่อนเวลาต้มจะได้สุกง่ายนะคะ เช้าวันนี้เราจะนำถั่วที่แช่น้ำไว้ค้างคืนนะคะ ไปล้างน้ำทำความสะอาดอีกรอบค่ะ หลังจากล้างน้ำเสร็จแล้วสะเด็ดน้ำให้แห้งค่ะ นำไปต้มในน้ำเดือดไฟค่อนข้างแรงนะคะ จนกว่าถั่วจะสุกนิ่มค่ะ ใส่ช้อนสแตนเลสลงไปนะคะ ช่วยให้ความร้อนกระจายตัวได้ดีขึ้น มีส่วนช่วยให้ถั่วสุกไวขึ้นด้วยค่ะ กดช้อนให้จมลงไปค่ะ ระหว่างที่ต้มตักฟองออกด้วยนะคะ หากถั่วยังไม่สุกแต่น้ำแห้งลงนะคะ ให้เติมน้ำเพิ่มได้ค่ะ ถั่วที่ก้นกระทะจะได้ไม่ไหม้นะคะ ถั่วเราน่าจะสุกแล้วนะคะ ทดสอบดูค่ะ ถั่วสุกนิ่มแบบนี้ใช้ได้แล้วนะคะ ปิดไฟได้เลยค่ะ เอาช้อนสแตนเลสออกด้วยนะคะ แล้วค่อยเทน้ำออกค่ะ นี่ค่ะ ถั่วที่เราต้มและสุกนิ่มดีแล้ว รอให้คลายร้อนก่อนนะคะ เดี๋ยวเรานำไปบดกันค่ะ ตอนนี้ถั่วคลายความร้อนแล้วนะคะ แต่ยังอุ่นอยู่ ให้นำไปบดได้เลยค่ะ จะทำให้ถั่วบดละเอียดได้ง่ายขึ้น ตักถั่วใส่โถปั่นค่ะ เติมน้ำสะอาดลงไปเล็กน้อยนะคะ เพื่อช่วยให้เครื่องปั่นทำงานได้ดีขึ้น บดถั่วให้ละเอียดตามความต้องการได้เลยค่ะ เทใส่กระทะที่ใช้กวนถั่วค่ะ ปั่นที่เหลือต่อให้หมดเลยนะคะ หลังจากบดถั่วเสร็จแล้วเรามาเริ่มกวนถั่วกันเลยค่ะ ใส่น้ำตาลทรายลงไป หกร้อย กรัม เกลือป่น หนึ่งช้อนชา แบะแซ หนึ่งส่วนสามถ้วยตวง เริ่มกวนได้เลยค่ะ ใช้ไฟกลางกวนถั่วนะคะ พอถั่วเริ่มแห้งใส่น้ำมันพืชลงไป หนึ่งร้อยสามสิบ กรัม กวนจนกว่าถั่วจะแห้งไม่ติดกระทะนะคะ ใส่เนยจืด ห้าสิบ กรัมลงไปเพื่อเพิ่มความหอมให้กับไส้ถั่วดำนะคะ กวนต่อเนื่องอย่าหยุดมือนะคะ ไส้กวนแห้งแบบนี้ไม่ติดกระทะใช้ได้แล้วนะคะ ปิดไฟได้เลยค่ะ รอให้ไส้เย็นตัวลงก่อนนะคะ แล้วค่อยใส่ภาชนะกล่องที่มีฝาปิดค่ะ หลังจากนั้นค่อยนำไปแช่ตู้เย็นนะคะ เพื่อให้ไส้ถั่วดำเซ็ตตัว เวลาเอามาปั้นขึ้นรูปจะได้ง่ายค่ะ เราสามารถเก็บไส้ถั่วดำกวนได้นานหนึ่งสัปดาห์ในตู้เย็นช่องธรรมดานะคะ หลังจากแช่ตู้เย็นแล้วพอไส้ถั่วดำเซ็ตตัว ให้ปั้นไส้ขนาด ยี่สิบห้ากรัม จำนวน สามสิบเอ็ด ลูกเตรียมไว้ค่ะ พอเราเตรียมไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนที่จะเริ่มทำแป้ง ขอแนะนำเทคนิคอุปกรณ์ที่ช่วยให้นึ่งซาลาเปาและไม่แฉะค่ะ อย่างแรกเลยคือกระดาษรองซาลาเปา หรือใครจะใช้ถ้วยกระดาษคัพเค้กแทนอย่างเราก็ได้นะคะ อย่างที่สองแผ่นซิลิโคนรองนึ่งค่ะ ตัวนี้จะช่วยทำให้ไอน้ำขณะนึ่งไม่ทำให้ก้นซาลาเปาแฉะนะคะ เทคนิคตัวต่อมาก็คือให้นำผ้าสะอาดมาหุ้มฝาซึ้งค่ะ เวลาเปิดฝาออกน้ำจะได้ไม่หยดลงบนซาลาเปานะคะ ทั้งหมดเป็นเทคนิคและอุปกรณ์ที่ช่วยทำให้นึ่งซาลาเปาแล้วไม่แฉะค่ะ ต่อมาเรามาเริ่มทำแป้งซาลาเปากันค่ะ โดยแป้งซาลาเปาจะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ คือแป้งส่วนที่หนึ่งและแป้งส่วนที่สอง สำหรับแป้งส่วนที่หนึ่งนะคะ ใช้วัตถุดิบเพียงสี่ชนิด ดังนี้ค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกคือแป้งสาลีชนิดเบา เช่นแป้งทำเค้ก สามร้อยเจ็ดสิบห้ากรัมค่ะ ที่เมืองไทยนิยมใช้แป้งสาลีตาบัวแดงหรือตากิเลนเหลืองก็ได้นะคะ แต่ถ้าอยู่ต่างประเทศหาซื้อแป้งสาลีดังกล่าวยากนัก เราก็สามารถใช้แป้งเค้กยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ ที่หาซื้อได้ง่าย โดยส่วนตัวเราใช้แป้งเค้กของเยอรมัน ยี่ห้ออานาทูราค่ะ เบอร์ สี่ศูนย์ห้า ที่เราใช้ทำเค้กนะคะ สีของซาลาเปาที่ได้มามีสีขาวสวยน่าทานค่ะ แถมเนื้อซาลาเปายังเหนียวนุ่มและฟูด้วยนะคะ วัตถุดิบต่อมาน้ำสะอาด สองร้อย กรัม น้ำตาลทราย หนึ่งช้อนโต๊ะ ยีสต์ หนึ่งช้อนโต๊ะ เรามาเริ่มเตรียมแป้งส่วนที่หนึ่งกันค่ะ ให้เราใส่ยีสต์ลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ พอเข้ากันดีแล้วใส่น้ำลงไปค่ะ ใช้ไม้พายคนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ ต่อมาใช้มือนวดแป้งให้เข้ากันดีค่ะ พอนวดแป้งได้แบบนี้แล้วนะคะ ให้จัดทรงเป็นทรงกลมค่ะ พักแป้งไว้ในกระมังนาน สี่สิบ นาทีนะคะ ให้แป้งขึ้นฟูเป็นสองเท่า แต่ถ้าใครอยู่ต่างประเทศอากาศเย็นนะคะ อาจจะต้องพักแป้งนานกว่านี้หน่อยนะคะ เอาฝามาปิดด้วยค่ะ พอใกล้ครบเวลาที่พักแป้งไว้นะคะ ให้เราเริ่มมาเตรียมแป้งส่วนที่สองกันค่ะ วัตถุดิบที่ใช้แป้งสาลีชนิดเบา หรือที่เรียกว่าแป้งเค้ก หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม เป็นแป้งชนิดเดียวกันกับแป้งส่วนแรกค่ะ น้ำตาลทราย หนึ่งร้อยหก กรัม น้ำมันพืช สี่ ช้อนโต๊ะ น้ำสะอาด สี่สิบ กรัม ตัวนี้เอาไว้ละลายผงฟูค่ะ ผงฟู สอง ช้อนชา เกลือป่น หนึ่ง ช้อนชา เอาผงฟูมาละลายในน้ำค่ะ ผงฟูทำปฏิกิริยาได้ดีในน้ำเลยนะคะ เอาช้อนคนให้ละลายค่ะ เสร็จแล้วตั้งพักไว้ก่อนค่ะ ตอนนี้เราพักแป้งส่วนที่หนึ่งจนครบเวลา สี่สิบ นาทีแล้วนะคะ เรามาดูกันค่ะ สังเกตจะเห็นเส้นใยในเนื้อแป้งนะคะ แบบนี้แสดงว่ายีสต์ทำงานได้เต็มที่ดีค่ะ หลังจากนั้นให้เราเทแป้งส่วนที่สองลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทราย เกลือ ผงฟูที่ละลายน้ำไว้แล้วค่ะ สุดท้ายน้ำมัน ใช้ไม้พายคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันค่ะ หลังจากนั้นให้ใช้มือนวดให้เนื้อแป้งเข้ากันดีค่ะ นวดจนกว่าจะไม่มีเศษแป้งหลงเหลือในกะละมังเลยนะคะ เห็นไหมคะ ตอนนี้แป้งรวมตัวเข้ากันดีแล้วค่ะ แล้วก็ไม่มีเศษแป้งหลงเหลือในกะละมังแล้วนะคะ เดี๋ยวเราย้ายไปนวดบนโต๊ะต่อดีกว่านะคะ นวดแป้งบนโต๊ะจะง่ายกว่าค่ะ เราจะนวดจนแป้งมีเนื้อเนียนไม่ติดมือนะคะ ขั้นตอนนี้ใช้เวลาในการนวดประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ นาทีค่ะ จะนวดสองมือหรือจะนวดมือเดียวก็ได้นะคะ แล้วแต่ความสะดวกค่ะ ตอนนี้เนื้อแป้งเนียนนุ่มดีแล้วนะคะ เนียนกว่าดินน้ำมันอีกค่ะ เอาละค่ะ แป้งเนียนนุ่มดีแล้ว จัดทรงให้เป็นทรงกลม พักแป้งไว้ค่ะ เราจะพักแป้งในกะละมังนาน สิบห้า นาทีนะคะ ปิดฝาด้วยค่ะ ครบเวลา สิบห้า นาทีแล้วนะคะ ให้นำแป้งออกมาตัดแบ่งกันค่ะ เราจะทยอยตัดแป้งทีละส่วนค่ะ สำหรับแป้งที่รอตัดให้ใส่กะละมังพลาสติกปิดฝาเหมือนเดิมนะคะ กันแป้งแห้งค่ะ ตัดแป้งชั่งให้ได้น้ำหนัก สามสิบ กรัมค่ะ เกินมาแค่ ศูนย์จุดหนึ่ง ไม่เป็นไรนะคะ แป้งที่ตัดแบ่งมาแล้วนะคะ ให้บีบแป้งค่ะ แล้วรวบหน้าแป้งให้ตึง แล้วคลึงให้กลมค่ะ วางเรียงใส่ถาดค่ะ หาผ้าชุบน้ำหมาดๆนะคะ มาปิดไว้ด้วยค่ะ กันแป้งแห้ง ตัดแป้งที่เหลือชั่งน้ำหนักที่ สามสิบ กรัมให้หมดค่ะ เสร็จแล้วรวบหน้าแป้งให้ตึง แล้วคลึงให้กลมแบบนี้ค่ะ เรียงใส่ถาดค่ะ แล้วปิดผ้าไว้ด้วยนะคะ แป้งที่เราตัดแบ่งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ทั้งหมด สามสิบเอ็ด ลูก สังเกตจะเห็นว่าลูกนี้เป็นลูกแรกที่เราตัดแบ่งเสร็จนะคะ แล้วก็ลูกที่สอง ลูกที่สาม ลูกที่สี่ ไล่ไปนะคะ แถวที่สอง แถวที่สาม เรียงตามลำดับก่อนหลังนะคะ เวลาเราจะนำไปปั้นห่อไส้นะคะ ให้เราหยิบลูกแรกแถวบนสุดไปก่อน ไล่ตามลำดับก่อนหลังนะคะ แต่ตอนนี้เราจะพักแป้งไว้ก่อนอีก สิบห้า นาทีค่ะ แล้วค่อยนำไปใส่ไส้ นี่คือไส้ถั่วดำน้ำหนักเฉลี่ยแต่ละลูก ยี่สิบห้า กรัม จำนวน สามสิบเอ็ด ลูกค่ะ ตอนนี้พักแป้งจนครบเวลา สิบห้า นาทีแล้วนะคะ หยิบแป้งที่เราตัดลูกแรกมาใส่ไส้ก่อนค่ะ ให้เรากดแผ่แป้งออกค่ะ ใช้ไม้รีดแป้งเฉพาะบริเวณรอบนอกนะคะ ให้บาง เว้นตรงกลางให้หนาไว้นะคะ ให้มีลักษณะคล้ายไข่ดาวค่ะ หรือเราจะใช้มือบีบแป้งด้านนอกให้แผ่ออกแบบนี้ก็ได้นะคะ เนื่องจากซาลาเปาที่เราทำเป็นไส้หวาน ส่วนมากด้านบนของซาลาเปาจะมีลักษณะเป็นเนื้อเนียนเรียบนะคะ ไม่เหมือนซาลาเปาไส้เค็มค่ะ ที่ด้านบนจะเป็นลายจีบแป้ง ดังนั้นการรีดแป้งซาลาเปาไส้หวาน จะต้องให้เนื้อแป้งตรงกลางหนาไว้นะคะ เวลานำไปนึ่งหน้าซาลาเปาจะได้ไม่แตกค่ะ กลับแผ่นแป้งเอาด้านที่ไม่เรียบวางไส้ค่ะ ด้านที่เรียบจะได้เอาไว้โชว์หน้าซาลาเปานะคะ วางไส้ถั่วดำลงมาค่ะ ห่อแป้งปิดไส้ให้มิดเลยนะคะ ไม่ต้องเน้นความสวยงามของการจีบแป้งเลยค่ะ เพราะเดี๋ยวตรงรอยจีบจะถูกวางไว้ด้านล่างของซาลาเปานะคะ บีบแป้งให้ติดกันเพื่อปิดไส้ให้สนิทค่ะ หลังจากนั้นคลึงให้กลม เซตให้แป้งมีทรงสูงนะคะ เพราะก่อนนึ่งเราจะพักแป้งอีกรอบนึง แป้งจะขยายตัวออก จะทำให้ซาลาเปาใหญ่ขึ้นและไม่แบนราบนะคะ และดูน่าทานค่ะ ประมาณนี้นะคะ วางลงในถ้วยกระดาษที่ใช้ทำคัพเค้กเรียงในซึ้งค่ะ ระหว่างนี้เอาฝามาปิดด้วยนะคะ ทำให้ดูอีกครั้งค่ะ ใช้ฝ่ามือกดแป้งให้แผ่ออก ใช้ไม้รีดแป้งเฉพาะรอบนอกให้แผ่ออกค่ะ หรือจะใช้มือช่วยบีบแป้งด้านนอกให้บางและแผ่ออกแบบนี้ก็ได้ค่ะ ลักษณะคล้ายไข่ดาวแป้งตรงกลางจะหนานะคะ พลิกเอาด้านแป้งที่ไม่เรียบเอาไว้วางไส้ค่ะ ด้านที่เรียบจะไว้โชว์หน้าซาลาเปานะคะ รวบแป้งห่อปิดไส้ให้มิดเลยค่ะ คลึงให้กลมนะคะ และเซตทรงให้สูงค่ะ เสร็จแล้ววางบนถ้วยกระดาษหรือกระดาษรองซาลาเปาก็ได้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะซาลาเปาซึ้งแรกที่เราใส่ไส้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราพักซาลาเปาก่อนนำไปนึ่งด้วยค่ะ โดยเราจะจับเวลานับจากนี้หลังจากใส่ไส้ซึ้งแรกเสร็จแล้วนะคะ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีค่ะ พอครบเวลาแล้วเราค่อยทยอยนำซาลาเปาซึ้งแรกไปนึ่งนะคะ และทยอยนึ่งซึ้งถัดไปตามลำดับค่ะ ใส่ไส้ซาลาเปาจนครบทุกลูกแล้วนะคะ ตอนนี้เราพักแป้งนับเวลาจากถาดแรกจนครบเวลา หนึ่งชั่วโมงสี่สิบนาทีแล้วนะคะ ให้ตั้งหม้อต้มน้ำให้เดือดใช้ไฟแรงในการต้มค่ะ เทน้ำส้มสายชูลงไปค่ะ จะช่วยทำให้ซาลาเปามีสีขาวขึ้น พอน้ำเดือดให้เตรียมนำซาลาเปาไปนึ่งได้เลยค่ะ ใครจะนึ่งทีละซึ้งหรือนึ่งทีละสองซึ้งก็ได้นะคะ นึ่งในน้ำเดือดจัดไฟแรงนาน สิบสอง นาทีค่ะ เพื่อป้องกันไม่ให้ไอน้ำตกลงบนซาลาเปานะคะ เราเอาผ้าหุ้มฝาเอาไว้ค่ะ เวลาเปิดฝาออกมาจะได้ไม่มีน้ำหยดลงบนซาลาเปาของเรานะคะ ครบเวลา สิบสอง นาทีแล้วนะคะ เปิดฝาออกมาไม่มีน้ำหยดเลยค่ะ ยกลงจากเตาค่ะ เห็นไหมคะ ซาลาเปาสีขาวสวยเนียนหน้าไม่แตกค่ะ เป็นเพราะเราคลึงแป้งให้ตรงกลางหนานะคะ คล้ายๆไข่ดาวค่ะ และการเซตทรงซาลาเปาให้สูงนะคะ จะช่วยทำให้ซาลาเปาเราขึ้นฟูไม่แบนราบอีกด้วยค่ะ เอามาวางบนตะแกรงผึ่งให้คลายร้อนก่อนค่ะ ฐานนี้ก็นึ่งสุกแล้วนะคะ สีขาวสวยมากค่ะ เอาออกมาวางบนตะแกรงผึ่งให้คลายร้อนค่ะ ซาลาเปาไส้ถั่วดำ เนื้อแป้งขาวฟูเนียนนุ่ม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรามาฉีกไส้ดูกันค่ะ ไฟห้องนี้เป็นไฟแบบ warm white นะคะ โทนสีจะออกส้มๆหน่อยค่ะ ดังนั้นสีซาลาเปาจะเพี้ยนออกเป็นสีเหลืองอ่อนๆนะคะ อืม แป้งเหนียวนุ่มมาก มีไส้เต็มลูกน่าทานมากเลยค่ะ ซาลาเปาลูกนี้เป็นซาลาเปาที่นึ่งเสร็จนานกว่า สาม ชั่วโมงแล้วนะคะ เรามาลองฉีกไส้ทดสอบแป้งดูค่ะ แป้งยังคงมีความเหนียวนุ่มอยู่นะคะ แต่ความนุ่มสำหรับซาลาเปาที่นึ่งสุกใหม่จะนุ่มมากกว่าค่ะ ดังนั้นทานซาลาเปาให้อร่อยต้องทานตอนอุ่นๆนะคะ สำหรับซาลาเปาไส้ถั่วดำหากเราทานไม่หมดนะคะ รอให้เย็นตัวลงก่อนแล้วเก็บใส่กล่องแช่ตู้เย็นห้องธรรมดาค่ะ พรุ่งนี้เช้าจะทานค่อยเอามาอุ่นอีกทีนะคะ วิธีอุ่นให้เรานึ่งในน้ำเดือดไฟแรงนาน ห้า นาทีค่ะ เพียงแค่นี้เนื้อซาลาเปาจะกลับมานุ่มเนียนน่าทานเหมือนเดิมเลยนะคะ หรือถ้าใครอยากเก็บเอาไว้ทานหลายๆวัน แนะนำให้ใส่กล่องปิดฝาแช่ช่องแข็งเอาไว้ค่ะ เอากระดาษรองอบวางด้านล่างนะคะ เรียงซาลาเปาใส่กล่องตามความต้องการค่ะ วันไหนอยากทานก็เอาออกมาตั้งพักไว้นอกตู้เย็นนะคะ รอให้ซาลาเปาอ่อนตัวลงก่อน ค่อยนำไปนึ่งในน้ำเดือดไฟแรงนาน แปด นาทีค่ะ ซาลาเปาจะกลับมานุ่มเนียนเหมือนเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลยนะคะ แล้วกระดาษรองวางด้านบนอีกชั้นค่ะ เรียงซาลาเปาชั้นที่สอง ข้อควรระวังนะคะ อย่าอุ่นซาลาเปาในไมโครเวฟค่ะ เพราะจะทำให้เนื้อซาลาเปาจะไม่นุ่มเนียนเหมือนเดิมนะคะ อีกอย่างหนึ่งซาลาเปาที่แช่แข็งอย่าเพิ่งรีบเอาไปอุ่นโดยการนึ่งนะคะ ให้เอาออกมาตั้งพักนอกตู้เย็น รอให้เนื้อซาลาเปาอ่อนตัวลงก่อนค่อยนำไปนึ่งค่ะ มิเช่นนั้นจะทำให้เนื้อซาลาเปากระด้างนะคะ ไม่อร่อย เสร็จแล้วเอากระดาษรองวางด้านบนอีกทีค่ะ ปิดฝานำไปแช่ในห้องแช่แข็งได้เลยค่ะ สำหรับคลิปการทำซาลาเปาไส้ถั่วดำสูตรนี้นะคะ รับรองว่าอร่อยค่ะ ลองทำทานดูนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ